วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูที่ชาร์จแบตมือถือหรือที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้มันเสียนะครับ มันพัง ตอนแรกเนี่ยฝั่งนี้ไม่เสียนะครับ เสียแต่ฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งฝั่งนี้ที่เสียมันเสียบกับตัวชาร์จของกล้องวิดีโอหน้ารถนะครับ พอฝั่งนี้เสียปั๊บผมก็เอามาเสียบฝั่งนี้นะครับ เสียบปุ๊บ อ้าว มันดับเฉยเลยนะครับ ก็ลองเอาตัวนี้เสียบเข้าไปเอาไฟไม่ขึ้นแล้วนะครับ ปกติฝั่งนี้เสียบปั๊บจะมีไฟขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ไฟดับไปแล้วนะครับ ผมสันนิษฐานนะครับว่ามันน่าจะเกิดจากฟิวส์ของสองตัวนี้มันขาดนะครับ ทีนี้เรามาเช็คดูฟิวส์ว่ามันขาดหรือไม่ขาดนะครับ ครับวิธีเช็คฟิวส์นะครับของรถยนต์ โตโยต้าวีโก้ง่ายๆนะครับ ก็คือใต้พวงมาลัยนะครับ แล้วก็เอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็ดึง ดึงนะครับเนี่ยมันจะมีตัวกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้ แง้มออกมามันแผงฟิวส์อยู่ข้างในนี้นะครับ นี่นะครับแผงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่นี่เลย ฟิวส์ของตัวที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือเรานับจากข้างล่างไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตัวหนึ่งคือตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวที่หนึ่ง ทางซ้ายมือนี่เลยนะครับ ทีนี้เราก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ใช้คีมแล้วก็ดึงออกมาได้ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ นี่ นี่นะครับหน้าตาของฟิวส์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้นะครับ นับจากข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จับแล้วก็ดึงออกมานะครับ อ้าว อ๋อ ไส้มันคาอยู่ข้างในนะครับ เนี่ย เนี่ย ขาอีกข้างหนึ่งของฟิวส์ตัวนี้มันติดอยู่ข้างใน โอเค ทีนี้หลังจากที่เราเอาออกมาเสร็จนะครับ เราก็ลองเอาฟิวส์ใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ร้านที่ขายอะไหล่รถยนต์นะครับ ก็ไปซื้อได้นะครับเนี่ยตัวละห้าบาทนะครับ รถแต่ละรุ่นนะใช้ฟิวส์ไม่เหมือนกันนะครับ ถอดตัวอย่างของเราไปให้ร้านเขาดูแล้วเขาจัดมานะครับ ถ้ารุ่นไม่ตรงกันหรือไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะใส่เข้าไม่ได้นะครับ พอเราได้แล้วเราก็เอาใส่เข้าไปนะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้หรือว่าด้านนี้ก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ พอเข้าล็อกแล้วก็ดานเข้าไป แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ตัวข้างล่างนี้นะครับ ฟิวส์สองตัวนี้ใช้ขนาดเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปดานเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาเช็คดูว่าไฟเข้าสองตัวนี้หรือยังนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ เสร็จแล้วเราก็ลองเสียบตัวที่ชาร์จเข้าไปนะ นี่เห็นไหมไฟขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ไฟขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นมั่งนะครับ สังเกตไฟนะครับ นี่ไฟก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แสดงว่าอันนี้เป็นที่ฟิวส์ขาดแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาหาสาเหตุกันนะครับว่าทำไมพอใช้ตัวเนี้ยเสียบฝั่งนี้แล้วมันดับ พอเราเอาตัวเนี้ยสลับไปเสียบตรงโน้นแล้วทำให้มันดับไปด้วยนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่า ไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวปัญหานะครับที่ทำให้ฟิวส์มันขาดนะครับพอมันลัดวงจรปั๊บความร้อนมันขึ้น มันก็เลยทำให้ฟิวส์ที่อยู่ใต้พวงมาลัยเนี่ยมันขาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ตัวที่ทำให้ตัวอื่นเนี่ยเสียนะครับ ก็อย่าไปใช้มันนะครับ อย่าเอามันมาเสียบเด็ดขาดนะครับ ถ้าเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะขาดได้อีกนะครับ เพราะว่าตัวเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาภายในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะของฟิวส์ที่ขาดนะครับ เนี่ยเราดูนะครับ รูปขวาคือฟิวส์ที่ยังไม่ขาดนะครับ ส่วนรูปซ้ายคือฟิวส์ที่ขาดแล้วนะครับ สังเกตตรงกลางไหมมันจะมีฟิวส์โค้งๆเหมือนตัว U นะครับ รูปซ้ายเนี่ยมันไม่มี คือมันโดนไหม้ขาดไปนะครับ ส่วนรูปขวาเนี่ยมันมีตัว U ตรงนี้นะครับ นี่คือลักษณะของฟิวส์ที่ขาดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ